เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 21 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เมื่ออาจารย์เจอลูกศิษย์ซิโก้โพสต์ข้อความเมื่อเจอกับธนบูรณ์เกษารัตน์ โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและก็ธนบูรณ์เกษารัตน์คือ 2 คนในทีมชาติไทยนะฮะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมาทั้งแชมป์ซีเกมครั้งที่ 27 ในปี 2556 อันดับที่ 4 เอเชียนเกมครั้งที่ 17 ที่เกาหลีใต้ในปี 2557 แชมป์อาเซียน AFF ซูซูกิคัพในปี 2557 รองแชมป์คิงส์คัพปี 2558 แชมป์ซีเกมครั้งที่ 28 ที่สิงคโปร์ในปี 2558 ตอนนั้นก็เป็นโชคทวีธมรัตน์นะฮะที่คุมทีมแทน ส่วนแชมป์กลุ่ม F ฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกรอบ 3 ในปี 2559 แชมป์คิงส์คัพในปี 2559 และแชมป์อาเซียน AFF ซูซูกิคัพในปี 2559 นะฮะ ล่าสุดซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้โพสต์ข้อความเมื่อเจอกับธนบูรณ์เกษารัตน์ อดีตลูกทีมทีมชาติไทยนะครับด้วยข้อความที่ว่าดีใจนะที่ได้เจอน้องๆดูแลตัวเองดีๆรักษาวินัยความฟิตพร้อมตลอดเวลาตั้มทำได้อยู่แล้วจะคอยติดตามครับก่อนที่ธนบูรณ์เกษารัตน์จะมาตอบในโพสต์มาว่าขอบคุณมากครับพี่ซิโก้ผมจะทำตามที่พี่บอกทุกอย่างครับ นี่ก็เป็นทางซิโก้นะผมที่ได้พูดเปิดใจกับธนบูรณ์เกษารัตน์นะฮะที่ได้เจอหน้ากันโดยบังเอิญครับ ถือว่าพี่ซิโก้นะผมยังมีอิทธิพลต่อน้องๆอยู่นะฮะถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่น่านับถือในวงการฟุตบอลเลยทีเดียวครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ รายที่ 2 สื่อจีนตีข่าวแพทย์ทีมเหมยโจวติดโควิด -19 หลังกลับจากไทย โดยเดตันสปอร์ตรายงานมาว่ามีหมอในทีมเหมยโจวฮากามีผลตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นบวกหลังจากเดินทางกลับถึงประเทศจีนและเข้าตรวจในวันที่ 17 มีนาคม โดยการเปิดเผยครั้งนี้ทำให้หมอรายนี้เป็นรายที่ 2 ต่อจากโดริเอตันกองหน้าของทีมที่ติดเชื้อไวรัสรายนี้ซึ่งมีรายงานมาว่าเหมยโจได้อุ่นเครื่องกับพีทีประจวบ FC เมื่อวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยอดทีมจาก3อ่าวออกมาแถลงการก่อนหน้านี้แล้วว่าทางสโมสรไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะได้สั่งการให้นักกีฬาบุคลากรและก็เจ้าที่ที่ได้สัมผัสกับนักกีฬาที่เป็นข่าวรายดังกล่าวนั้นกักตัวเพื่อสังเกตอาการอยู่กับที่พักนักกีฬาจนถึงวันที่ 27 มีนาคมก่อนจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในวันดังกล่าวครับเป็นว่าเชื้อนี้นะผมก็ทำลายทุกวงการจริงๆนะฮะโอ้โหนะขนาดคนที่คิดว่าไม่น่าจะติดนะครับผมยังติดเฉยเลยนะครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่าจะติดทั้งทีมไหมต้องรอลุ้นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ซิโก้เผยเคล็ดลับซ้อมที่บ้านต้านโควิดกับตัวเองยังไงไม่ให้เบื่อ โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิซิโก้ได้ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอแนะนำวิธีเล่นฟุตบอลที่บ้านในหัวข้อกักตัวเองยังไงไม่ให้เบื่อผ่านช่อง YouTube ของตนเองอย่างซิโก้ Channel นั่นเอง โดยจุดประสงค์ที่ออกมาทำคลิปนี้เพื่อให้น้องๆที่กำลังฝึกสอนฟุตบอลนะฮะได้ฝึกซ้อมคนเดียวอยู่ภายในบ้านโดยไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างใดพร้อมบอกแนวทางการเล่นฟุตบอลคนเดียวโดยไม่ต้องชวนใครอีกด้วยทั้งนี้นะฮะอดีตยอดดาวยิงทีมชาติไทยเพิ่งจะโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวกิติศักดิ์เสนาเมืองมาว่าตอนนี้ลูกสาวทั้งสองคนที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากอังกฤษอยู่ในช่วงกักตัวเอง 14 วันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มีนาคมตามขั้นตอนนะฮะเพื่อเฝ้าระวังการติดต่อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลองไปชมดูกันนะฮะว่าพี่ซิโก้นั้นเขามีวิธีการสอนให้ฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านกันยังไงนะฮะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชิมิสึวางคิวอุ่นบูจูบิโลอิวาตะดีเดย์ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ โดยอัศวินสีส้มชิมิสึเอสเพานะครับวางคิวอุ่นเครื่องเปิดรังรับจูบิโลอิวาตะในวันที่ 28 มีนาคมนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะศึกเจลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ ด้วยความเคลื่อนไหวของทีมอัศวินสีส้มสโมสรชิมิสึเอสเพานะฮะในศึกฟุตบอลเจลีกทีมต้นสังกัดของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา กองหน้าทีมชาติไทยภายใต้การกุมทัพของปีเตอร์ชครามอฟสกี้กุนซือของชาวออสเตรเลียที่ยังคงมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงที่การแข่งขันฟุตบอลลีกภายในประเทศทุกรายการเลื่อนออกไปจนถึงต้นเดือนเมษายนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยการเตรียมพร้อมของทีมชิมิสึเอสพาวนะฮะยังคงซ้อมอยู่ที่มิโอะกราวสนามซ้อมประจำของสโมสรอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานจากทางสโมสรมาว่าเตรียมที่จะมีเกมอุ่นเครื่องเพื่อทดสอบระบบทีมและสมรรถภาพความฟิตของผู้เล่นกันอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคารที่ 17 มีนาคมเพิ่งจะอุ่นเครื่อง 2 ควอเตอร์ควอเตอร์ละ 45 นาทีกับทีมฟูจิเอดะ MYFC จากเจลีก 3 ซึ่งเกมดังกล่าวธีรศิลป์แดงดาได้ลงเล่นควอเตอร์แรก 45 นาทีเต็ม ก่อนที่ควอเตอร์ที่ 2 จะเสมอกันไปด้วยสกอร์ 0-0 สำหรับโปรแกรมการเตรียมอุ่นเครื่องเกมต่อไปนั้นทีมชิมิสึเอสพาวนะครับผมกำหนดเอาไว้ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้จะเปิดสนามซ้อมมิโอกราวนะครับรับการมาเยือนของจูบิโลอิวาตะทีมเพื่อนร่วมจังหวัดชิซุโอกะที่เพิ่งจะตกชั้นลงไปเล่นเจลีก 2 ในฤดูกาล 2020 เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับเอานะผมงานนี้นะฮะชิมิสึเอสพาวนะผมต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะสามารถชนะในเกมอุ่นเครื่องนี้ได้ไหมโดยที่มีธีรศิลป์แดงดานะฮะลงช่วยในเกมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผมไม่มีวันยิงใส่แฟนบอลอย่างแน่นอนชะปุยเปิดใจไม่มีวันนี้ได้เพราะแฟนฟุตบอลนะจ๊ะ โดยกองกลางลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์นะครับของการท่าเรือ FC เปิดใจมีทุกวันนี้ได้จากฟุตบอลนั่นเอง โดยชาบริวชะปุยกองกลางของการท่าเรือ FC อดีตแข้งดาวรุ่งของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุดแชมป์โลก U17 ได้เปิดใจถึงชีวิตนักฟุตบอลที่ได้ย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยยาวนานกว่า 7 ปีแล้ว โดยกองกลางวัย 28 ปีรายนี้นะครับกลายเป็นที่โด่งดังและก็เป็นที่รู้จักของแฟนบอลทั่วประเทศหลังติดทัพช้างศึกพร้อมพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2014 และปี 2016 แต่อย่างไรก็ตามแข้งรายนี้เคยประสบปัญหาการบาดเจ็บเข่ามาแล้วทำให้เจ้าตัวได้รับโอกาสการลงสนามน้อยลงแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือความเป็นมืออาชีพทั้งในและก็นอกสนามซึ่งชาวริวชะปุยคนนี้แทบจะไม่มีข่าวเสียหายเลยไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการก้าวร้าวหรือการเล่นนอกเกม โดยเขาได้บอกว่าไม่ว่าจะมีชื่อเสียงแค่ไหนผมจะไม่มีวันยิงใส่แฟนบอลเพราะพ่อแม่ของผมสอนมาดีและฟุตบอลคือชีวิตของผม ผมมีโอกาสถ่ายโฆษณาหรือได้โอกาสดีๆเข้ามาเยอะก็เพราะฟุตบอลครับ ผมมาที่นี่ที่การท่าเรือ FC ก็เพราะทุกคนให้โอกาสผม ซึ่งตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ตนเองต่อหน้าแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าด้วยการลงเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุดชับปุยนะครับได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับเป็นว่างานนี้นะผมชาวริวชับปุยนะเป็นคนคนหนึ่งนะครับเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ข่าวเสียหายนะฮะไม่มีเลยนะครับผมถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวไม่มีการเล่นนอกเกมไม่มีการล้มบอลไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องไม่ดีนะฮะส่วนตัวเขานี่เล่นเพราะว่าเขารู้สึกว่าฟุตบอลให้โอกาสกับเขาในชีวิตจริงๆครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ใกล้ comeback แล้วเชียงรายอัปเดตอาการบาดเจ็บเจ้าหนูชินภัทร โดยชินภัทรปรีอ้อกองกลางตัวเก่งของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของตนเอง โดยแข้งวัย 23 ปีคนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หลังเข่าขาดนะฮะในเกมที่เปิดบ้านพ่ายปักกิ่งกัวอันไป 0-1 ล่าสุดทางเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของตนเองแล้ว โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บดีขึ้นตลอดนะครับตามลำดับเลยก็ว่าได้เข่าก็ไม่บวมเหมือนวันแรกที่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วตอนนี้ก็รักษาทั้งช่วงเช้าและเย็นอย่างต่อเนื่องครับ เล่นฟิตเนสเพื่อรักษาสภาพกล้ามเนื้อควบคู่ไปด้วยนะฮะเพื่อให้ร่างกายยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุด ส่วนเรื่องกลับไปซ้อมกับทีมผมคิดว่าต้องเช็คอาการโดยละเอียดอีกครั้งจากทางแพทย์ก่อนครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอีกราวประมาณ1เดือนนะฮะน่าจะกลับมาได้แล้วครับ ฝากถึงแฟนบอลชาวเชียงรายนะฮะช่วงนี้มีเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดและยังรวมถึงปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงรายก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยเช่นกันนะฮะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าให้กำลังใจเขากันนะฮะเพราะว่าเจ้าหนูจิตภัทรปรีออกคนนี้ก็ช่วยทีมมามากมายเหลือเกินนะครับก็ไปให้กำลังใจเขานะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แฟนบอลเซ็งเหลือเกินฉลามอันดามันยกเลิกศึกสี่เศร้าโซนใต้ ฉลามอันดามันแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดยกเลิกศึกสี่เศร้าโซนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้สจ.แดงวรานนท์เกลื่อนศิลป์ประธานสโมสรแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดได้เผยมาว่าจะจัดเกมอุ่นเครื่องในช่วงลีกเบรกชั่วคราวโดยจะจัดศึกสี่เศร้าโซนใต้ซึ่งประกอบไปด้วยทีมแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดรวมถึงทีมพันธมิตรอย่างกระบี่ FC สุราษฎร์ธานีซิตี้และก็เตรียมท่า BT ประจวบ FC อีกด้วย ล่าสุดมีรายงานมาว่าศึกสี่เศร้าโซนใต้นั้นจะไม่เกิดขึ้นนะฮะโดยมีเกมอุ่นเครื่องซึ่งจะไปเยือน PT ประจวบ FC และเปิดบ้านรับสุราษฎร์ธานีซิตี้ส่วนในเดือนเมษายนนี้จะมีอีกอย่างน้อย1เกม อย่างไรก็ตามตามโปรแกรมอุ่นเครื่องกับ PT ประจวบ FC อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เนื่องจากมีนักเตะที่เข้าร่วมฝึกซ้อมมีเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องกักกันนักเตะทุกคนเป็นเวลา 14 วันกันเลยทีเดียว ทั้งนี้นะผมสถานการณ์ของฉลามอันดามันในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 แข่งไป 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ไป 2 มี 6 คะแนนรั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปของแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนั้นจะออกไปเยือนทางอุทัยธานี FC นะครับในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพปี 2020 หรือ T2 นัดที่ 5 ในวันเสาร์ที่ 18 เมษายนนี้ เวลา 18 นาฬิกาณสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะฮะก็แสดงความเสียใจและก็น่าเสียดายจริงๆนะฮะที่ไม่ได้จัดศึกสี่เศร้านี้ขึ้นมาในช่วงพักเบรกนี้นะครับน่าเสียดายแทนแฟนบอลจริงๆนะฮะงานนี้ และนี่นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 21 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ